สวัสดีครับ สวนธนาพาเพลินวันนี้จะพามาดูวิธี บังคับนะครับให้ขนุน ออกลูกในจุดที่เราต้องการนะครับมีวิธีง่ายๆนะครับ ทำยังไงตามผมมาเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ในการทำนะครับ วันนี้เราจะใช้หนึ่งก็คือค้อนนะครับ สองคือมีดนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับสำคัญที่สุดก็คือเลยครับ อันนี้ก็คือ ฝางแดงนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัดนะครับหรือว่าตามร้านที่ขายสมุนไพรนะครับลองถามดูนะครับอันนี้ผมซื้อมา ราคายี่สิบบาทนะครับแล้วก็ทำให้มันแหลมๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปยังจุดที่เราต้องการให้ ขนุน ออกลูกนะครับต้นอยากให้ออกตรงจุดไหนตอกตรงจุดนั้นเลยนะครับ สมมุติ ผมจะให้ออกตรงนี้นะครับ ก็ เราก็ตอกเข้าไปเลยนะครับ มันจะตอกเข้าได้ประมาณนึงนะครับพอ ถึงเนื้อไม้ข้างในนะครับเขาก็จะ เข้าต่อไม่ได้นะครับมันจะเข้าไปได้นิดนึงนะครับ เข้าได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้มีดนะครับ ตัด ให้เขาฝังอยู่อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับแล้วจากนั้น เขาก็จะบวมๆขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ จะออกดอกนะครับแทงดอกแบบนี้จะออกลูกนะครับก็จะมีดอกประมาณนี้นะครับ ก็จะออกมาตรงไหนที่เขาเคยออกนะครับอย่างตรงเนี้ยอันนี้ก็คือที่เก็บลูกไปแล้วนะครับ ในปีต่อไปนะครับรอบต่อไปเขาก็จะแทงดอก ดอกแบบนี้นะครับออกมาตรงนี้ นะครับ เหมือนกันตรงนี้นะครับตรงไหนที่เคยออกก็จะออกแบบนั้นเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ที่เราตอกไปใหม่เขาก็จะออกมาอีกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ออกตรงไหนอีกนะครับ ลูกก็จะยาวอยู่ประมาณสักเกือบศอกนึงนะครับ อ่าก็จะตกมาตรงนี้นะครับอันนี้ชั้นต่อไปเราก็จะตอกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาต้นนี้ผมเคยทำไปแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก สองสามปีที่แล้วนะครับทำไว้ด้านล่างนี้นะครับ ลูกเขาก็จะออกเต็มเลยนะครับ ลูกวางกับพื้นอันนี้เป็นพันธุ์แดงสุริยานะครับ ต้นนี้ ผมเจาะ กระโหลกนิดนึงนะครับให้แสงลงมานะครับแสงส่องถึงนะครับลูกก็จะออกได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียของพันธุ์นี้ก็คือมันจะหอมครับหอมยันต้นเลย ก็จะมีหนอนชอบมาเจาะนะครับ ครับส่วนขนุน ผมก็จะปลูกเรียงๆกันนะครับ ใกล้ๆแนว ของไผ่ด้านนู้นนะครับ ระบบรากเขาจะคนละแบบกับไผ่นะครับ สามารถที่จะปลูกใกล้กันได้นะครับ ผมก็เลยไปปลูกทางด้านนู้น ปลูกไว้หลายต้นเลยหลายๆพันสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ปลูกขนุนนะครับ ปลูกแล้วต้นสูงชะลูดนะครับ ไม่สะดวกที่จะ จัดการนะครับ หรือจะเอาลงมาทานอย่างเงี้ยนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ฝางแดงนะครับ ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะครับ ตามตลาดนัดหรือว่าร้านขายสมุนไพรนะครับ ลงทุนแค่ ยี่สิบ บาท สามารถที่จะนำมาทำได้หลากหลายจุดเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมช่องสวนธนาพาเพลิน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ